ดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ในโซนตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติอยู่นะคะ วันนี้นุชพามาที่บ้านโพน้อยค่ะ ลงจากมิตรภาพวิ่งมาทางอบต.หนองงูเหลือม ผ่านบึงปือแวง ซึ่งมีขนาดใหญ่ประมาณ1,000 กว่าไร่ เข้ามาประมาณ 5 กิโลเมตรก็จะถึงกับที่ของเรานะคะ เป็นที่ที่มีหน้ากว้าง 22 เมตร ลึกประมาณ 60 เมตรนะคะ การเดินทางสะดวกลงจากมิตรภาพกม. 10 ค้าไม้ เข้ามา 5 กิโล หรือจะไปทางสายฉอก็แค่ 5 กิโล ถ้าไปเพชรมาตุคาก็ 10 กิโลค่ะ แปลงนี้อยู่ใกล้โรงงานน้ำส้มต๋อย 200 เมตร อยู่ใกล้โรงเรียนสมานมิตร 500 เมตร และอยู่ใกล้วัดสมานมิตร 800 เมตรค่ะ แปลงนี้ทั้งหมด 1 ไร่ 1 งาน ขายในราคา 1.8 ล้าน ใครสนใจติดต่อที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ